สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้กับวันที่ยี่สิบแปดเมษายนพศสองพันห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบหกแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้เข้ามาทุกมื้อทุกเว้นเนาะ อ่า ผู้หาหวยก็หาจน หาจนวิน ผู้ซื้อก็ผู้เบิ่งก็เบิ่งจนตาลาย ผู้ที่ซื้อก็ เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งไปเบิ่งมาตาลายจักสิเอาตัวใดดี ก็เป็นวินม่องๆคือกัน <laughs> ผู้หากันผู้หาก็หาจน ทั้งตาลายทั้งวินคือกันแหละพี่น้อง <laughs> คนเบิ่งก็เบิ่งจนตาลายคนสิซื้อก็วินม่องๆ <laughs> สรุปแล้วเลยพอปานกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อืมโอ้ย พอปานกันเลยบาดนี้เอา <laughs> เลขแม่สมุทรปราการนะคะแปด อ่าเด่นท่านให้มานะคะก็คือเด่นเจ็ดแปดสี่ เจ็ดแปดสามสองตัวก็มีแปดสี่แปดสามเท่านั้นเด้อพี่น้อง เลขล่างเพิ่นก็ฟันธงมาให้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะสอง สอง สองหางเลขบนเลขล่างกับสามหางเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งค่ะ เมื่อกี้เนี่ยอันคุณยายนางเพิ่นหายหน้าหายตาไปโดนเนาะโทรศัพท์เพิ่นเสีย เพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าโทรโทรศัพท์เสียแม่สาวดำเอ้ยแม่สาวดำว่าซั่นโทรศัพท์นั่นมันเสียว่าซั่นมันมันห่างกันนะค่ะ บ่แม่นมันหายเด้บ่แม่นมันสูญเด้มันมันมันห่างค่ะพี่น้องเราก็โทรออกบ่ได้โทรเข้าก็บ่ได้ อันหลายๆช่องก็บ่ได้ไปเอากับเรามีแต่มีช่องเดียวตั้งแต่อันหยังก่อนเราเว้ามื้อเช้าช่อง ช่องบุญจ้ะช่องช่องบุญพารวยกับเพิ่นไปเอาเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ใกล้กันนอกนั้นก็บ่มีช่องใดมาเลยเพราะว่าติดต่อเราบ่ได้ ตั้งแต่นางก็บ่ได้ไปหาเราเพราะว่าโทรไปก็ เอ่อหยังบุอันเว้าภาษาอังกฤษผู้หญิงน่ะ อ่า แล้วก็อ่าบางเทื่อก็ว่า กรุณาฝากข้อความเพิ่นว่าหามยามจั่งหนึ่ง ยามจั่งหนึ่งก็ว่า ไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียกว่าซั่น <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้นางได้ตัวเลขมาจากคุณยายนางเพิ่นโทรมานั่งขับรถไปเมืองพ้นเพิ่นโทรมานั่งก็เลยเอากระดาษมาจดไว้พี่น้อง เอากระดาษมาจดไว้บัดนี้นางสิลอกใส่ใบใหญ่เด้อพี่น้องบัดนี้ ปากกาสีน้ำเงิน ปากกาสีน้ำเงิน สองพฤษภา สองพฤษภาคม คุณยายนาง คุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ บนวิ่ง บนเด่น วิ่งเจ็ด สามตัวบนเพิ่นให้สามสองเจ็ด หก สองเจ็ด หกสองเจ็ด สองตัว สองเจ็ด สามเจ็ด สามสอง หกสอง ล่าง เด่น เก้า รอง ห้า สองตัวล่าง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปด รองห้า เด่นเก้ารองห้า ห้าหนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ให้บน วิ่งเจ็ด สามตัวให้สามสองเจ็ด หกสองเจ็ด สองตัวให้สองเจ็ดสามเจ็ด สามสองหกสองค่ะพี่น้อง เลขล่างเด่นเก้า รองห้า จับคู่ล่างเด็กเก้าสาม เก้า สี่ เก้า หก โอ้ขอโทษจากเก้าเจ็ดค่ะเก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าแปด รองห้าเด่นรองห้าห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดค่ะพี่น้อง เลขสองตัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาแล้วเด้อบ้านนี้ บ้านนี้นั่งก็ได้เลขมาจากผู้ใหญ่ใจดีโอ้จักว่าจักงวดแล้วเพิ่นฮอกก็ให้มาพี่น้อง จักว่าจักงวดแล้วเดี๋ยวจะว่านั่งลืมไปเลยเนาะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจเย็นกับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ อันผู้ใหญ่ใจเย็นเพิ่นก็ฮอกก็ให้มื้อนี้งวดนี้คือกันกับพี่น้องเพิ่นหายไปเลยฮอกก็โพมื้อนี้ล่ะฮอกก็โพงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่ใจเย็นลงให้ไปแล้วค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีเจ็ดศูนย์สาม เจ็ด หนึ่งเจ็ด หก เจ็ดเก้า แปดหกสาม สองตัวมี สองตัวมีเด้อพี่น้องสองตัวมีเจ็ดศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้า หกแปด หกสาม เพิ่นให้มาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เบิ่งกันเด้อจ้าบัดนี้เบิ่งกันเด้อ ให้มาเรียบร้อยแล้วผู้ใหญ่ใจดีค่ะ โอ้เพิ่นหายไปตั้งว่า โอ้โตโตบ่แม่นเป็นหลายงวดแล้วล่ะเป็น บ่แม่นเป็น เจ็ดแปดงวดแล้วนั่งลืมจนว่านั่งลืมไปเลยแม่เบิ่งแหน่เพิ่นฮอดตั้งให้มาอีกเนาะพี่น้องเนาะ มากะจัดขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเบิ่งพิจารณาเอาเด้อจ้าแคปเอาไว้จ้า มักตัวใดเราก็ซื้อเอาตัวนั้นเด้อพี่น้อง ขอทุกท่านโชคดีเด้อพี่น้องได้เบิ่งแล้วก็มักตัวใดก็ซื้อเอาเด้อจ้า